สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่นุกได้สั่งอาหารแม็กซิม่ามาให้เด็กๆแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่านนะคะ ที่สมทบช่วยเด็กๆมานะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเด็กที่ถนนนะคะ แล้วก็ แม่นุกสั่งทรายแมว แล้วก็ ทรายก่อสร้างมาให้เด็กๆด้วยนะคะทรายก่อสร้างซื้อที่ตลาดนะคะ อันนี้ทรายแมวอยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ พูดถึงเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนแม่นุกเมื่อคืนของวันศุกร์นะคะแม่นุกก็ทำการ ถอยกรงอันเก่าออกแล้วก็เอาอันใหม่เข้าไปนะคะ มันก็แคบลงแคบเข้ามาสำหรับเด็กๆเด็กเก่านะคะเด็กเก่าที่เขาเคยอยู่กรงแบบ กว้างกว้างเท่ากรงเนี้ยแต่ไม่มีอะไรกั้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะแต่ตอนเนี้ยเราจะเอาเด็กที่ถนน ข้างทางมาเราก็ต้องมันเป็นสองกรงนะคะมันเป็นกรง สองกรงก็ต้อง เอาฟิวเจอร์บอร์ดปิดไว้ไม่ให้เขาเห็นกันดูแม่นุกทำคนเดียวเลยนะคะแบบ โอ้โหลุ้นแบบเด็กๆนี่ก็จับยากนะคะในกรงน่ะกรงเก่าอันเนี้ยน่ะ จับยากซึ่งเขาก็ตกใจอ่ะ สุดท้ายแม่นุกก็ค่อยๆจับมาทีละตัวนะคะเอามายังไม่เรียบร้อยดีนะคะชั้นก็ได้ทำเดี๋ยวดูคลิปมันจะมีไปเรื่อยๆนะคะ คือวันนี้นะคะวันนี้แม่นุกไป พี่ที่ขายข้าวหลามเนี่ยเขาไลน์มาว่า เอาแมวไปแล้วเหรอไม่เห็นแมวมาเลยตั้งแต่เช้าเพราะว่าแม่นุกคิดว่า แม่นุกจะไปช่วงที่แม่นุกเคยไปช่วงเที่ยงให้อาหารเขาเขาก็มาเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้พี่ขายข้าวหลามก็ไลน์มาว่า ไปเที่ยวอีกแล้วไม่เห็นเลยว่างั้น นี้ปล่อยบัวขาวกับชาเย็นออกไปผ่อนคลายกับเพื่อนเขา นุกก็ เอาอีกแล้วน้องไปเที่ยวอีกแล้วคือ แม่นุกก็ไปนะคะมันจะมีคลิปอยู่แม่นุกก็ไป อันนี้จะเตรียมให้น้องพลอยนะคะน้องพลอยจะเอารถกระบะมาใส่ ไปที่บ้านเอาไปแล้วเขาจะทำคลิปให้ชมนะคะเพราะว่าแมวน้องพลอยนั้นก็เยอะแล้วก็ไม่มีกรงนะคะก็พอดีขอใช้งานกรงนี้ต่อให้น้องพลอยเลยนะคะคุณยายหมอท่านเป็นคนซื้อให้ตอนนั้น น้องถุงเงินนะคะดู <laughs> ท่านอนนะคะแม่นุกก็เห็นน่ารักดีก็เลยถ่ายคลิปมาให้ชมนะคะ ถุงเงินสามขานะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปตอนที่นุกไปหาน้องด้วยนะคะ ไปหาน้องที่ถนนนะคะ อันนี้แม่นุกทำให้ดูนะคะ ทำให้ดูว่าช่วงกลางวันอะไรยังไง อันที่แม่นุกเตรียมไว้อีกกรงหนึ่งอะ ทั้งกระบะทราย ทั้งที่ลับเล็บ ทั้งเบาะ เอาไว้ให้พวกเขานะคะ เอาไว้ให้สามแม่ลูก ที่ข้างทาง ไปไปมามาแดดส่องค่ะ แดดส่องมาทางกรงนี้ น้องไม่มีที่จะหลบเข้าไปแล้ว เพราะว่ากรงมัน เนี่ยค่ะ แม่นุกมาตามหาน้อง
ไม่รู้ไปเที่ยวที่ไหน เป็นเหมือนวันนั้นเลยค่ะ เนี่ย ว่าจะเอาเขาใส่อันเนี้ยไปค่ะเนี่ย ไปซื้อมา ไม่มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
พี่ที่ขายข้าวหลามมาตั้งแต่ 8โมงเช้าก็ไม่เห็นเขาเลยค่ะ
แม่นุกก็ไม่รู้จะว่ายังไง เมื่อวานนี
ยังไม่มาเลย
้ตอนเย็นกลับไปจากโรงเรียนแม่นุกก็ เพิ่งเอากรงเข้าไปใส่ในช่องกรงของพวกเด็กๆหน้าบ้านนะคะ นุกก็เปลี่ยนถ่ายเด็กๆเข้าไปไว้ แล้วตอนนี้กรงมันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่านุกเพิ่งทำเมื่อคืนนี้นะคะ คิดว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันศุกร์ทำจนนอน6 ทุ่มอย่างเงี้ย คงตื่นสายก็คงจะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นวันหยุดวันนี้นะคะแม่นุกก็ไป แม่นุกก็ทำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมาแต่เช้าจะได้เจอนะคะ แม่นุกก็ไม่รู้จะว่ายังไง โอ้ เขาไปหาเล่นนะเขาไปหาเล่น หรือไม่จะตอนเย็นจะมาดูอีกว่าเขาจะมาไหม ถ้าเขาไปเล่นไกลนะคะ กลางวันเขาจะไม่กล้าเดินทางมา เขาจะมากลางคืนนะคะ หัวจะปวดเลยค่ะ นี่ เรียกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไม่เจอ ไม่มาเลย ไม่เห็นเลยทั้ง3ตัว ถ้าไป3ตัวแบบนี้คือไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน นี่ด้านหลังมันจะเป็นป่า ไปด้วยกัน ไปเล่นที่ไหนสักแห่งหนึ่งเหมือนกับวันนั้นนะแล้วก็กลับมาตอนเช้า เดี๋ยวนุกจะรีบพรุ่งนี้นะคะ นุกจะรีบ โอ้โห หัวจะปวดมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อย ดูว่าตอนเย็นหรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้านะคะ